สวัสดีค่ะ พบกับเซลนิดนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรนะคะ วันนี้อีกเช่นเคยนะคะ นิดจะมาทำคลิปรีวิวส่งมอบรถนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ เป็นรถ ฮอนด้า ซิตี้ สีเทารุ่นปี สองพันแปด นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ รับชมโชว์รูมของเรานะคะ ผ่านทางเพจนะคะ ถูกใจรถนะคะ ก็เลยติดต่อเข้ามานะคะ ลูกค้าประกอบอาชีพเป็นมนุษย์เงินเดือนรับเงินสดนะคะ ไม่มีเครดิตอะไรนะคะ จัดลงของธนาคารกรุงศรีไปนะคะสำหรับลูกค้า รายนี้นะคะ ผ่อนค่างวดเบาๆนะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าอยู่จังหวัดกระบี่ไม่ใช่ปัญหาของมารวยนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าจัดส่งให้ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะคะ อ่าลูกค้านะคะไม่มีเครดิตอะไรนะคะ อาชีพรับเงินสดนะคะ แม่ซื้อแล้วก็ลูกค้ำรวมรายได้นะคะ ใช้แม่ซื้อแล้วก็ลูกค้ำจบเลยนะคะ ไม่ได้ใช้คนอื่นเลยนะคะ ตรวจสอบวันเดียวนะคะ จัดกับกรุงศรีไปนะคะ ธนาคารกรุงศรีอ่าเราไปส่งมอบรถไม่พอนะคะ เรายังส่งนะคะ ทางธนาคารมาร์เก็ตติ้งนะคะ ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนๆนะคะ ก็สามารถออกรถกับทางโชว์รูมของเราได้นะคะ เรามีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านที่ทำงานนะคะ เราก็จัดส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงที่ด้วยนะคะ ทุกอาชีพนะคะ ออกกับทางโชว์รูมของเราได้หมดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก นะคะ นิดนะคะ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ สามารถโทรมาได้แล้วก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ รับรองว่าโชว์รูมของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันแน่นอนนะคะ รองรับทุกอาชีพแล้วก็ทุกจังหวัดสามารถออกรถกับทางเราได้นะคะสำหรับวันนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ